ครับ ท่าน ที่อยู่ภาค ภาคกลางภาคเหนือ ภาคใต้ก็ สภาพพื้นที่ก็คงที่จะชุ่มชื่น แต่สภาพทุ่งนาภาคอีสานเรานะครับ แห้งแล้งนะครับนี่วันนี้วันที่ยี่สิบสองเดือนพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ นี่ผมวันนี้ผมได้มีโอกาสมาที่นาของลุงปุงครับ ลุงปุง เจริญผล ท่านทำนายี่สิบห้าไร่ใช้นาหวานครับ แล้วก็ใช้นาหยอดผสมใช้รถหยอดนะครับหลังจากตี ใช้โรโรตารี่ คือสมัยก่อนใช้คราดทุกวันใช้โรตารี่ตีดินนะครับตีเพื่อได้ ดินตากให้มันแห้งแล้วก็หญ้าจะได้ตายครับ หลังจากตีโรตารี่รอบหนึ่งเสร็จแล้วก็ จะใช้วิธีเอารถหยอดเพราะว่าแกทำนาเยอะครับยี่สิบกว่าไร่ หลังจากนั้นก็จะถึงกรรมวิธี การฆ่าหญ้าครับโดยการ ใช้ยาคุม คุมกำเนิดหญ้าครับไม่ให้มันเพื่อจะ ไม่ให้วัชพืชมันขึ้นรก ต้นข้าวครับมันจะได้เติบโตได้ อย่างดีที่สุดครับไม่ต้องไม่ต้องเปลืองปุ๋ยด้วย นี่คืออาชีพหนึ่งที่เราจะแนะนำนะครับท่านผู้ชมครับ อาชีพ พ่นยาฆ่าหญ้าครับ แถวบ้านเราต้องใช้ยาฆ่าหญ้า คือยาคุมนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ยาฆ่ายาคุม
คุมด้วยค่าด้วย
เนี่ยคุมด้วยฆ่าด้วยเขาบอกว่างั้นครับ ทั้งคุมทั้งฆ่านี่ แถวบ้าน
เราอัพนั่นค่า
เขต เขตเรานี่ใช้รอนสตา
ตนตาคุม
รอนสตาคุม
เราอัพค่า
ถ้าเราอัพค่าผสมกัน เพื่อให้ค่าวัชพืชโดยเฉพาะพวกไอ้หญ้าเขาเรียกภาษาแถวบ้านทางนี้เขาเรียกว่าสมอตะกานะครับ ไอ้หญ้าที่มัน สมอตะกาเดี๋ยวผมจะให้ดูสมอตะกาเป็นยังไงครับนี่รากมันจะใหญ่ครับ เนื้อมันจะใหญ่สมบูรณ์มากนี่ดู ยอดมันครับ ต้นไม้เกือบเกือบจะใหญ่ถ้าต้นสมบูรณ์จริงอะเกือบเกือบเท่าด้ามปากกานะครับ สมอตะกา หลักการ หลักการทั่วไปในการผสมยาฆ่าหญ้าก็ใช้น้ำประมาณยี่สิบลิตรต่อ ต่อยาประมาณสักหนึ่งฝา หนึ่งฝาของขวดที่ให้มานะครับผสมกันแล้วก็ฉีดพ่น อาจจะได้ประมาณ แกลลอนนี้ยี่สิบลิตรก็ จะ ยิงได้ประมาณสัก ประมาณเกือบครึ่งไร่นะครับประมาณสองงานครับ
ยิงได้ไม่เกินห้าไร่
อ๋อหนึ่งลิตรนี่ที่ไอ้คือรอนสตาร์เนาะยาคุม
ครับ ครับ
หนึ่งลิตร
หนึ่งลิตรยิงได้ไม่เกินห้าไร่
ยิง ครับอันนี้เราผสมน้ำยี่สิบลิตรเนาะ
ยี่สิบห้าลิตร
ยี่สิบห้าลิตรอ๋อไอ้ถังนั้นกิโลนั้นยี่สิบห้าลิตร
ครับ ครับยี่สิบห้าลิตร
ยี่สิบห้าลิตร ยิงได้ประมาณไม่เกินห้าไร่
ไม่ไม่ ถังหนึ่งยิงได้ไม่เกินหนึ่งไร่ถังหนึ่ง
อ๋อถังหนึ่งยี่สิบห้าลิตรนั่นนะคือผสมครั้งหนึ่ง
ครับมาไม่ ครับครั้งหนึ่ง หนึ่งลิตรผสมห้าครั้ง
อ๋อหนึ่งลิตรผสมห้าครั้ง คือไอ้หนึ่งหนึ่งขวดนี่นะคือหนึ่งลิตร
ก็ได้ ครับยิงได้ไม่เกินห้าไร่
ไม่เกินห้าไร่อ๋อครับผม
ครับ
อ๋อเข้ากับลิตรหนึ่งนี่ผสมก็ยิงก็ประมาณห้าไร่มันจะได้ผลดีสมบูรณ์ดีมาก
ครับ
ถ้าเรายิงเกินนั้นก็คือประสิทธิภาพมันก็เบาบางลงเนาะ
ครับมันจาง
มันจางมันจะคุมหญ้าไม่ค่อยได้นี่คุมได้ประมาณสามเดือน
ครับ
ก็สามเดือนวันนี้ เดือนพฤษภาเนาะกลางเดือนพฤษภา ยี่สิบสองพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาก็ทุ่มเดือนสิงหากันยานะครับ สาม สามเดือนนี้ก็ได้ถึงเดือนนั้นแล้วก็ข้าวก็จะเริ่มตั้งท้องแล้วนะครับก็จะสมบูรณ์มากถ้าฝนมาตามถูกต้องตามฤดูกาล ครับถ้าเราไม่ไม่ไม่คุมเลยมันจะเป็นยังไงครับถ้าไม่คุม
หญ้าเยอะข้าวก็ต้นเล็ก
หญ้า โอ้ข้าวต้นเล็กไม่สมบูรณ์เนาะ
ครับถ้าถ้ายิงหญ้ามันหญ้าไม่ค่อยมีทีนี้ข้าวต้นใหญ่
ต้องเปลืองปุ๋ย อ๋อครับผมข้าวมันจะใหญ่สมบูรณ์
ครับ
ฉะนั้นที่ว่า ไม่มียาฆ่าหญ้ามันก็มันก็ไม่เชิงนะครับคือไม่ใช่ฆ่าแต่นี่เป็นการคุม
คุ้ม
คุมหญ้าครับคุมวัชพืช ครับเพราะไม่งั้นเราไม่ไหวแน่นอน อันนี้คืออีกอีก อีกต้นทุนหนึ่งของการผลิตข้าวของชาวนาครับที่ต้องรับภาระก็คือการซื้อยาคุมหญ้าหรือยา ยาฆ่าหญ้านั่นเองนะครับสรุปง่ายๆก็คือยาฆ่าหญ้าแต่อันนี้เป็นยาคุม ปราสาททองนิวครับรายงานครับ ยิง
นี่
ยิงยิงบันเยอะยิงบันรับทะลุบันอย่างนา
จะ เฉพาะขมาดมาไรหกสิบ
ค่าฉีด
ครับแต่แต่คนที่บ้านไร่ละเจ็ดสิบ
อ๋อเขาบอก
เฉพาะฉีด
ครับ
ถ้าหาบหาบน้ำด้วยไร่ละยี่สิบหาบน้ำ
อ๋อรายละยี่สิบต่างหากก็เป็น แปดสิบ
ครับ
อ๋ออันนี้เรารับรับรับจ้างยิงอย่างเดียวคือหกสิบบาทถ้าหาบน้ำด้วยก็ยี่สิบบาทก็เป็นแปดสิบบาท
ครับ ครับ
แต่ถ้ามีน้ำขนเจ้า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 ของที่นาขนมาให้เราก็จะลดต้นทุนไปอีก
อันนี้คนเองแต่ว่าเป็นเป็นเพื่อนกันเลยไม่เอา
อ๋อไม่เอาก็เลย
ครับเป็นเพื่อนกัน
เป็นเป็นเพื่อนกันก็เลยช่วยช่วยกัน
ครับ
ก็ตีไร่ละหกสิบบาท
ครับ
อันนี้ค่าค่าค่าพ่นยานะครับค่าแรงพ่นยา
ครับค่าน้ำไม่เอา
ครับ
แต่แต่คนอื่นเอาเลย
แต่อันนี้ประมาณยี่ยี่สิบกว่าไร่เนาะ
โอ้อันนี้ทั้งหมดน่าจะถึงห้าสิบ
ห้าสิบบ่อ๋อผมนึกว่ายี่สิบ
ต้องยิงประมาณสามวันน่ะ
อ๋อ ประมาณสามวัน
ครับ
ก็ประมาณห้าสิบไร่ถ้าไร่ละหกสิบห้าสิบห้าหกเป็นสามสิบโอ้สามพันบาทสามพันบาทยิงประมาณสามวันคนเดียวนะคนคนเดียว
สามวันครับคนเดียวครับ
คนเดียวประมาณสามวันสามพันบาทครับคุ้มไหมครับท่านผู้ชม <laughs> อาชีพนี้คุ้มมากเลย
วันนั้น วันนั้นหกสิบสามไร่ผมก็ยิงสามวัน
หกสิบสามไร่สามวัน
ครับเจ้าเจ้านี้แหละเจ้านี้แหละ
ไร่ละหกสิบบาทเหมือนกัน เจ้านี้เออแกแกทำนาเยอะเนาะเจ้านี้แกแกได้
รอยรอยว่าไร่
ร้อยกว่าไร่แกแกเช่าก็ทำครับคือเขามีรถรถไถเองรถหยอดเอง ลดต้นทุนในการผลิตครับเพราะว่าเขาไม่ต้องจ้างถ้าจ้างก็ไร่ละสองร้อยไถไถดะสองร้อยแล้วก็ ไถคราดอีกหรือหรือหรือปั่นโรตารี่ก็สองร้อยห้าสิบก็เป็นสี่ร้อยห้าสิบต้นทุนต่อต่อไร่นะครับเฉพาะจ้างเขาไถถ้าเราไม่มีรถไถตัวเอง แต่นี้เจ้าของ ลุงปุ้งนี่แกแกมีของตัวเอง มีรถของตัวเองทั้งทั้งรถปั่นรถไถแล้วก็ รถหยอดข้าวแกก็ลดต้นทุนในการผลิตครับนี่คือสภาพที่นาของแกนะครับ โดยทั่วไปครับเนื้อที่ประมาณห้าสิบไร่ ตะกี้ผมบอกว่ายี่ห้าไร่ไม่ใช่นะครับเพราะว่าสองสองฝากทางจะทำถนนกั้นกลางครับ ตอนนี้กำลังหยอดข้าวอยู่ฝั่งโน้นครับ เดี๋ยวสักพักจะไปดูรถหยอดข้าวของแกนะครับ ตอนนี้ผมคุยอยู่กับคุณลุงซึ่งแกรับ
รับจ้างพ่นยา
รับจ้างพ่นยาครับ พ่นยาคุมหญ้าของลุงปุงครับ ไร่ละหกสิบบาทท่านคิดดูครับว่า เบาเนาะเนาะวันวันหนึ่งถ้าสักสิบไร่ก็พอเนาะไร่ละหกร้อยแต่นี่แกเบิ้ลไป
เอาวันละยี่สิบ
วันละยี่สิบไร่เลย หกสองสิบสองครับคิดดูครับวันละพันกว่าบาทโอ้โห ถ้าได้พ่นสักสักสักสามสิบวันเนาะ โอ้โห
วันนี้ยิงมาสิบกว่าวันแล้วนี่
สิบกว่าวันวันละยี่สิบไร่
ไม่คือคือตั้งแต่ยิงมาล่ะ
ตั้งแต่มาประมาณยี่สิบวัน
เริ่มยิงตั้งแต่วันที่เจ็ด
ครับ
ผมเขียนไว้ในตารางผม
เจ็ดพฤษภา
ครับเริ่มยิงมาตั้งแต่วันที่เจ็ด
เจ็ดพฤษภา
บาง คือไม่ไม่ถึงวันละยี่สิบบางเจ้าก็ห้าไร่บางว่าเมื่อเมื่อวานก็แปดไร่ของหมอกายเมื่อวาน
นะ ครับอืม สรุปไปแล้วก็เฉลี่ยไปแล้ว ได้บะวันวันบางวันก็ได้เยอะบางวันก็ได้น้อยแต่
ครับหยุดหยุดที่นา
แต่ อยู่ที่นาว่าเจ้าของเขาจะมีที่นาขนาดเยอะขนาดไหน
ครับนั่นแหละ
ครับตอนนี้ก็ลุงเฉลี่ยไปแล้วแกก็พอได้ประมาณสักห้าสิบไร่แล้ว ก็ได้แล้วสามพันบาท <laughs> ไม่กี่วันได้แล้วสามพันบาท ห้าหกสามสิบอ่าเอา แค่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 อาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียวเนาะเนาะครับสามพันบาทครับ นี่รถคู่มือทันหากินครับมีอะไรครับ รถอีแตะครับอีแตะอีแตน
อีเต็นอีเต็น
อ่าอีแตน อีแตนแล้วก็คนน้ำนะ โดยโดยโดยทั่วไปก็ถ้าถ้าเจ้าของที่นาไม่หามน้ำให้เราก็จะคิดค่าขนน้ำยี่สิบบาท
ใกล้ละยี่สิบ
ไร่ละยี่สิบครับไร่ละยี่สิบ ทีนี้ถ้าเป็นกันเองก็ลดลดไปบ้างครับ
นี่กันเองเขายิงประจำเลย
ครับเขายิงประจำทุกปี
ทุกปี
ครับก็ลดต้นทุน คุณลุงอยู่ทางบ้าน บ้าน
บ้านบ้านธนงรัตน์
บ้านธนงรัตน์ครับ
ตำบลเมืองที
ครับอำเภออำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
อำเภอเมืองครับ ครับ
ครับ อันนี้ครับรู้
ขวดควันยิงนาแห้ง
เอออันนี้อันนี้อันนี้รอนสตาร์ยิงยิงนาแห้งได้ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็ต้องให้มันสภาพดินให้มันชื้นหน่อย
ครับ ชื้นหน่อย
แต่ตัวนี้นี่ขนาดนี้แดดเปรี้ยงๆนะครับประมาณบ่ายโมงบ่ายเกือบบ่ายสองโมงนี่ตอนนี้แดดจ้าเลยเขาก็ยังยิง ยิง
ยิงได้ทั้งวันเลย
ยิงได้ทั้งวันถ้ารอนสตาร์
ถ้าถ้ากำลังไปได้แต่ผมยิง ทางหนึ่งผมก็หยุด สามสี่นาที
เนี่ยก็พักผ่อน <laughs> พักเหนื่อย
<laughs> เหนื่อย มันร้อนสู้ร้อนไม่ได้
มีมีมีวิธีการยังไงในการป้องกันตนเองในการยิงยาฆ่าหญ้าครับ
มีอยู่นะมีหน้ากากอยู่ครับ
อ๋อมีหน้ากากหน้ากากครับแล้วก็ต้อง
ปิด ปิดก็
save ตัวเอง
ครับ
ครับปิดจมูกปิดอะไรเรียบร้อยแล้วกินเหล้ากินอะไรได้ไหมช่วงช่วงเรา
แต่ ทุกวันผมไม่กินหรอกช่วงพ่นยาผมไม่กินตอนเย็นไปก็ไม่กิน
อ๋อ ไม่กิน
ครับ
แล้วเขาเคยกินอะไรกินกินนมว่าจริงไหม
ฮะ
กินนมอะไรเขาว่ากินกินนมกล่องอะไรไม่เกี่ยวเนาะ
ผมไม่กินครับผมผมจะซื้อสปอนเซอร์มากินดีกว่า
อ๋อครับครับ
อ่า
เรื่องดื่มธรรมดา
ครับสปอนเซอร์
ครับ แต่เราคุมตัวเองเรียบร้อยแล้วเออ
ครับ
เราก็พ่นพยายามพ่นอยู่เหนือลมอยู่แล้วเนาะ ครับเพราะว่ามัน เราต้องคือเขาเป็นอาชีพมาแล้วคือเรารู้จักวิธีป้องกันตัวเองครับ
โอ้ย ยิงนานแล้วยัง
ครับ safety ครับ safety ต้องใช้กางเกง
ผมผมยิงยาถึงเลยยี่สิบปีอะ
ครับถึงยี่สิบปีตอนนี้อายุเท่า
อายุห้าสิบแล้วตอนนี้
ห้าสิบแล้วอ๋อยิงไปเออแค่รู้จักป้องกันตัวเองมันก็ปลอดภัย
ครับ ยี่สิบกว่าปีแล้วยิงในสมัยผมอายุยี่สิบกว่า
ครับ อันนี้ทั้งยิงยาฆ่าหญ้าทั้งยิงยาคุม แต่วันนี้เราเราเรายิงยาคุมหญ้าเนาะครับไม่ไม่ใช่ยาฆ่าเป็นยาคุม
ครับ ครับ
คุมกำเนิดหญ้าแต่แต่ต้นข้าวมันจะขึ้นมาได้ปกติ
ได้
ครับผม ครับอันนี้เป็นความรู้ใหม่นะครับโดยเฉพาะท่าน ผู้ชมที่ไม่ไม่เคยรับรู้อะไรนะครับคือแม้แต่ตัวผมเองก็ไม่รู้เป็นชาวนาเหมือนกันครับแต่สมัยก่อนใช้นาดำครับทุกวันนี้
เป็นนาย
ห้าหกปีให้หลังมานี้ใช้นานาหวานและก็นาหยอดแล้วนะครับเพราะว่าชาวนาต้องปรับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับ เพราะว่าต้นทุนมันอาจจะเพิ่มขึ้นแต่ก็สะดวกกว่าเพราะว่า ลูกหลานก็เข้าเมืองกรุงหมดแล้วครับไปรับจ้างทำงงทำงานอยู่กับตากับยายก็ส่วนมากก็ต้องใช้แรงงานเครื่องจักรเป็นหลักนะครับ ยิงยิงมันครอยพวกเราประมาณไงอย่างอย่างอยู่
รอยปรัว
เออวานหลังหลังจากวานเสร็จนี้ให้ให้ประมาณประมาณกี่วันแล้ว คิดพ่น ไม่ไม่ไม่เกินสองถึงสามวันเนาะ
ครับ
ถ้าเลยนั้นไปข้าวมันงอกมาแล้ว
อย่าอย่าเกินห้าวันอ่ะ
อย่าเกินห้าวัน
ถ้าถ้าดินมันมันเปียกนะห้าวันมันขึ้นแล้วนะห้าวันอ่ะ
ครับอ๋อ ถ้าถ้าถ้าดินมันถ้าต้นข้าวมันขึ้นแล้วถ้าเราไปไปฉีดยาคุมมันก็จะจะทำให้ต้นข้าว มันเหี่ยวเนาะ
ครับ
วิรุย
เออ
ไม่วิรุย
ถ้าเรายิง ยิงต่ำหน่อยมันก็เหี่ยว
อืม
ถ้าเรายิงสูงหน่อยมันก็ไม่ มันไม่ค่อยถูกดินมันก็ไม่รู้ระเหยไปตรงไหน
เออใช่มันก็คุมไม่ได้เนาะ
เออ นั่นแหละ
อืม
ต้องยิง
ต้องยิงลงดินให้ได้
ต้อง ให้มือต่ำหน่อยให้มันให้มันให้ดินมันเปียก
อืม อืมให้ดิน
เวลายิง
อ๋อ
เวลายิงเราดูด้วยว่าดินเปียกไหมเนี่ย
อืม
ไม่ใช่บางคนเนี่ยยิงใส่แต่สูงไม่รู้ไปไหนต่อไปไหนไม่รู้เนี่ยยิง
เออปลิวไปไหนไม่รู้เนาะเออ
ไม่เหมือนกันหรอกคนยิงอ่ะ
คนยิงแต่ละคนมัน
ไม่ไม่ไม่เหมือนกันหรอก
อืม
บางคนเนี่ยสิบไร่ สี่ถังก็เต็ม
อืม
แต่ผมสิบไร่เนี่ยอย่างต่ำก็สิบถัง
อืม
อย่างต่ำ
ไร่ละถังไปเลย
ไร่ละถัง
อืม
แต่บางคนเนี่ยสี่ถังเต็ม
อืม สี่ถังสิบไร่
ครับ
<laughs> เดินเอาเดินเอาเลย
เดินไม่รู้
เดินจำอ้าว
มือ
เวียงมั่วเลย
เรียกเออนั่นแหละ
เลยมันก็ไม่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
แล้วเวลาเขายิงเขาก็ยิงยิงถูกด้วยถูกเพราะอะไรเพราะ
อืม
สิบไร่แค่สี่ถัง
อืม
เขาก็เลยเอาถูกได้
เขาเรียกเรียกเอาถูกได้
นั่นแหละ
แต่เขาจะเดินให้ทั่วก็ไม่เดินทั่วเขาเวียงเอาเลย
นั่นแหละ
แกว่งเอา ประสิทธิภาพในการคุม ไม่ได้
ของของตะเพลียงบ้านบุญโลกน่ะ
อืม
นาแกเจ็ดไร่เขายิงแค่สี่ถังเอง เจ้าของยืนดูนั่นน่ะ
อืม
เจ้าของยืนดูด้วยถ้าไม่ได้ยืนดูไม่ถึงสี่ถัง
<laughs>
<laughs>